สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมอร่อยๆเอาไว้ให้ลูกๆทานกันนะครับนั่นก็คือเมนูทาร์ตไข่ครับวันนี้เราจะใช้แป้งทาร์ตสำเร็จรูปของ Aero นะครับตัวนี้แป้งเนี่ยเป็นชั้นแล้วก็กรอบใช้ได้เลยนะครับส่วนตัวคัสตาร์ดเนี่ยก็มีความหวานมันหอมแล้วก็ละมุนมากๆเลยนะครับทำทานเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะครับทานตอนใหม่ๆร้อนๆเนี่ยอร่อยมากๆเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นแรกเรามาดูแป้งทาร์ตกันก่อนนะครับตัวแป้งทาร์ตเนี่ยจะเป็นของ Aero นะครับมีขายที่แมคโครครับตัวแป้งทาร์ตเนี่ยเขาจะแช่ freeze มานะครับเพื่อนๆจะต้องนำมาผึ่งเพื่อให้มันคลายความเย็นก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราไปอบเนี่ยก้นของขนมมันก็จะแฉะนะครับเราก็วางผึ่งไว้อย่างนี้สักประมาณ 15-20 นาทีนะครับเพื่อนๆลองจับดูก็ได้ถ้าแป้งมันนิ่มแล้วก็แสดงว่าใช้ได้ครับขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับอย่างแรกก็จะเป็นแป้งทาร์ตที่เรานำออกมาผึ่งลมแล้วนะครับต่อไปเป็นไข่แดง4ฟองนมสดชนิดจืด 70 มิลลิลิตร วิปปิ้งครีม 350 มิลลิลิตรวันนี้เราใช้วิปปิ้งครีมยี่ห้อลิชนะครับก็มีขายในแมคโครเหมือนกันครับต่อไปเป็นเกลือเศษ1/8ช้อนชา กลิ่นวานิลา1ช้อนชา แล้วก็น้ำตาลทราย50 กรัมครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเรานำไข่แดงของไข่ไก่เบอร์1 4ฟองใส่ลงในอ่างผสมครับจากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายครับคนไข่กับน้ำตาลทรายให้เข้ากันก่อนนะครับ ต่อไปตามด้วยนมสดชนิดจืดครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็เติมเกลือครับ ตามด้วยกลิ่นวานิลา แล้วก็วิปปิ้งครีมครับ คนต่ออีกสักเล็กน้อยให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ ไม่ต้องถึงกับตีให้ขึ้นฟูนะครับเราแค่คนส่วนผสมให้มันเข้ากันเท่านี้ก็ใช้ได้ครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราจะนำมากรอง1รอบนะครับเพื่อให้ได้ คัสตาร์ดที่มันเนียนขึ้นครับ พอเรากรองเสร็จแล้วเราเทใส่เหยือกหรือใส่ภาชนะที่มันสามารถเทได้ง่ายๆนะครับจากนั้นเราก็นำมาเทใส่แป้งทาร์ตได้เลยครับ เวลาเราเทใส่แป้งทาร์ตเราจะเหลือพื้นที่ด้านบนไว้สัก1ส่วนนะครับเพื่อเวลาเราไปอบเนี่ยมันก็จะฟูขึ้นมานะครับถ้าเราใส่เต็มเนี่ยมันอาจจะล้นได้ครับ จากนั้นเราไปวอร์มเตาอบรอไว้เลยนะครับ เราวอร์มเตาอบที่อุณหภูมิ 200 องศา เปิดไฟบนล่าง เปิดพัดลมนะครับ วอร์มทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีครับ พอครบ 10 นาทีเราก็นำทาร์ตไข่เข้าไปอบได้เลยครับ เราจะอบที่อุณหภูมิ 200 องศา เปิดไฟบนล่าง เปิดพัดลม ใช้เวลาอบประมาณ 25-30 นาทีครับ วันนี้ daddy ใช้ชั้นล่างสุดในการอบนะครับ ตัวไฟล่างเนี่ยมันจะได้ช่วยให้ก้นของทาร์ตของเราเนี่ยไม่แฉะด้วยนะครับ เราก็ใช้เวลาอบประมาณ 25-30 นาทีนะครับ ถ้าทาร์ตของใครเล็กกว่านี้เราก็ลดเวลาลงได้นะครับ หรือถ้าใครต้องการให้หน้าทาร์ตเนี่ยมันไหม้มากกว่านี้นะครับ เราก็เพิ่มเวลาไปได้ครับ พอครบ 25-30 นาทีทาร์ตของเราก็สุกเรียบร้อยครับ เราก็นำมาพักทิ้งไว้สักครู่หนึ่งให้มันหายร้อนก่อนนะครับ แล้วก็นำมาทานได้เลยครับ ตอนแรกที่ออกจากเตาอบมาเนี่ยหน้ามันจะฟูขึ้นมานะครับ พอเราพักทิ้งไว้ให้เย็นสักครู่หนึ่งเนี่ยหน้ามันก็จะยุบลงไปแบบนี้นะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูทาร์ตไข่นะครับ วันนี้เราใช้ตัวแป้งสำเร็จรูปของแมคโครนะครับ ก็จะลดขั้นตอนความยุ่งยากในการทำแป้งไปได้เยอะเลยนะครับ เพราะว่าตัวแป้งของแมคโครเนี่ยเขามีชั้นสวยงามนะครับ แล้วก็มีความกรอบที่ใช้ได้เลยนะครับ พอมาใส่กับตัวคัสตาร์ดที่เราทำเนี่ยมันเข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ